ความสุขของพวกเราคนรักแมวหมาคือการได้ออกไปไหนแล้วได้พาเด็กๆออกไปด้วย ยิ่งเขาบอกว่าแมวหมาบ้านไหนชอบออกไปเที่ยวเนี่ยถือว่าชาติที่แล้วทาสทำบุญด้วยอาหารแมวยกกระสอบ <laughs> บ้านไหนชอบพาเด็กๆออกไปเที่ยว save คลิปนี้เก็บไว้เลย วันนี้จะพาไปทัวร์ Marketplace สาขากรุงเทพกรีฑาโดยที่นี่เขาถือเป็นศูนย์การค้าที่เปิดแบบ Pet Welcome แน่นอน เพราะว่าเขาเปิดเป็น Open Air เด่นของที่นี่เป็น
จุด
community ที่เปิดโล่งรับอากาศแบบบริสุทธิ์ 100%แต่อาจจะมีแดดร้อนนิดหน่อยช่วงกลางวัน แต่ใดๆนั้นตรงทางเดินระหว่างศูนย์การค้าที่เปิดโล่งเนี่ยเขาตกแต่งเป็นสวนมีต้นไม้ร่มเย็น ซึ่งไม่ว่าจะมาแบบป๊าที่พาน้องหมาน้องแมวมาวิ่งเล่น หรือคนอื่นที่มาแบบครอบครัวมีเด็กเล็กมีผู้ใหญ่ ก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้แต่สำหรับใครที่พาสัตว์เลี้ยงไปเนี่ยโปรดสังเกตหน้าร้านค้าของแต่ละร้านนะเขาจะมีสัญลักษณ์
แต่
Pet Welcome แบบนี้แสดงว่าเราสามารถพาน้องเข้าไปในร้านได้ครับและที่เขาบอกว่าเป็นศูนย์การค้าแบบ
และ
Pet Welcome นี้เขาก็จะมีบริการให้ยืมรถเข็นแบบนี้หรือถ้าบ้านไหนเป็นสายให้จูงเดินเล่นแบบนี้โอสนามหญ้าเขากว้างขวางซึ่งแต่ละมุมของสวนเขาก็จะมีจุด
หรือ ซึ่ง
dog parking เอาไว้ผูกสายจูงสุนัขแบบนี้ให้น้องนั่งทำกิจกรรมของเรามันก็เป็นแมวนะแต่หน้าตาเหมือนพิทบูได้อยู่ขอมือสักหนึ่งแมตช์ และที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือมุมทำธุระของเด็กๆเป็น pet toilet เด็กๆอึแล้วก็อย่าลืมเก็บทำความสะอาดด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครที่กำลังมองหาสถานที่ที่เอาไว้ทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัว โดยเฉพาะครอบครัวคนรักสัตว์เลี้ยงแบบป๊านั้น และอยู่ใกล้เคียงพื้นที่ถนนศรีนครินทร์วันหยุดนี้อย่าลืมพาเด็กๆมาเที่ยว Marketplace สาขากรุงเทพกรีฑาเหมือนบ้านเจ้าบารอนกันนะครับ